โดยภายในงานได้รับความเมตตาจากพระครูภาวนาสุทธิวิเทศ ท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนบูชาพระรัตนตรัย และนำสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร พร้อมกับสาธุชนทางบ้าน ที่ได้ร่วมงานบุญทางออนไลน์ผ่านระบบซูม จากนั้นได้รับชมประมวลภาพทบทวนบุญเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา และวิดีโอสหวาระเดือนเกิดสิงหาคม ในโอกาสนี้พระอาจารย์ได้มอบของที่ระลึกให้กับผู้มีสหวาระเดือนเกิดเดือนสิงหาคมด้วย ทั้งยังได้แจ้งข่าวบุญที่ทางวัดพระธรรมกายจอร์เจีย จะได้จัดในโอกาสต่อไป เพื่อเชิญชวนทุกท่านได้มาสั่งสมบุญร่วมกันที่วัด ต่อด้วยพิธีจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชา โดยประธานกล่าวคำถวายประทีปคือ กัลยาณมิตรปัญญาวี กัลยาณมิตรเจเรมี่ กัลยาณมิตรยาสมิน และกัลยาณมิตรเจมส์คาน พร้อมกันนี้คณะประธานก็ได้น้อมถวายประทีปและปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ จากนั้นท่านประธานสงฆ์ก็ได้จุดประทีปเป็นปฐมฤกษ์ส่งต่อประทีปให้กับประธานจุดประทีปเอก และคณะประธานรองได้ร่วมกันจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชา ก่อนที่จะได้ร่วมพิธีอธิษฐานจิตบูชาข้าวพระ และถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ทั้งยังได้ร่วมพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมวัดพระธรรมกายประเทศไทย ผ่านสัญญาณถ่ายทอดสดจากสถานี จี บี เอ็น และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้ให้โอวาทเกี่ยวกับความสำคัญของงานบุญบูชาข้าวพระ เพื่อให้ทุกท่านได้ปลื้มและร่วมกันตรึกระลึกนึกถึงบุญที่ได้ทำร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ